ใครใครก็
คนคนข้างหน้าเต็มเลยเห็นป่ะข้างหน้ายิงคนยิง
อุ้ยโคตรตึง
สวย
โอ้โหโคตรตึง โอ้โหโคตรตึงไอ้แล้วกูตึงจริง มีใครเป็นเหมือนผมไหมขี้เกียจเล่นข้างบน ไอไอพีระมิดอะ มันยัง ไงก็
I need a weapon.
ตอนนี้เล่น เอ็ม โฟร์ กับ เอ็ม สิบหก ดีกว่าจบขอคูณสี่หน่อย ขอคูณสี่หน่อยวะ ได้ข่าวว่า เอ็ม สิบหก กลับมาตึงช้าปะ ไปซื้อคูณสี่แป๊บ
คุณเสียที่ผมก็ได้นะ
อุ้ยอุ้ยโอเคโอเคได้ไม่เปลืองตังค์ ในนี้แบบมีใครขับรถแจ๋วๆไหมแบบขับไปพี่หน่อยดิพี่อยากไปพี่หน่อย ไม่อยากขับรถแล้วอะเบื่อ
ไม่น่ารอด
มันต้องมีสักคนแหละ
พี่ไม่ต้องหวังหรอก
เฮ้ยไม่ไม่มีคำว่ากลัวตายแบบขับขับเลยถ้ารถระเบิดก็ใหม่แค่นั้นเอง
จะชนหินชนกำแพงไงดิ
เออมันเรื่องธรรมชาติ พี่ก็ชนเหมือนกันละ
ทิ้งละ
เอ๊มีใครเอาอะไรไหมพี่มีตังค์นะพี่รวยอยู่
พี่พี่ซื้อพี่ซื้อคูณสี่ให้ผมหน่อยดิ
ได้ พี่เปง
เอ๊ะเอ๊ะใครขับ
เฮ้ยขับเลยขับเลยเอาแบบมั่นใจอ่ะอยากยิงอ่ะ
เฮ้ยเอาว่า
ไปเว้ยไปเว้ยลุยลุยเอาเป็นว่าถ้าใครตายแล้วใครยังรอดไปหาที่ชุบด่วนแค่นั้นเอง
ไม่มีการช่วยมีแต่การถอย
ใช่มีแต่การหนีอย่างเดียวใครใครก็
คนคนข้างหน้าเต็มเลยเห็นป่ะข้างหน้ายิงคนยิง
เฮ้ยสวยเหลือตัวเดียวหลัง รถ
Watch out!
ผมกันมันให้ผมกันมันให้อยู่
ผมดึงแล้วไง
มันชุบ
อุ้ยโคตรตึง
สวย พี่ผมก็คมเก
เอิอตึงป่ะคือช็อตนี้ต้องตึงแล้วล่ะนี่เดี๋ยวเอาไปตอน
น
นี่เอาไปช็อตหนึ่งโคตรตึง ตึงอย่างนี้ไม่ได้ไปซีได้ไงวะบาย คือรถเราแบบแทบไม่เป็นเลยเลยนะแต่น้ำมันหมด นี่นี่มีดาเซียในโรงรถเหมือนกันนะ
Enemies ahead!
safe safe เลย หัวปิดอ่ามี skin ไหมมี skin ไหม
นี่ครับ
อ่าดีมากดีมากขอเท่ๆอ่ะ เออต้องงั้น
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉลามว่ะไปลุยฉลามกำลังหิวเลือดซะด้วย เฮ้ยมีคนโดนมา
ลงลงมาลม
Watch out!
โอ้โหโคตรตึง เนี่ยไปลุย
นี่ไงที่ผมมา
โอ้โหโคตรตึงไอ้แล้วกูตึงจริงเดินนี่ครับใจมาอย่างนี้ ไม่รู้ยิงสุ่มไว้ก่อน
ไง
มีเรียกมีเรียกเหรอ
มันบอย
เรียกเหรอเรียกเหรอทิมดิเรียกกระทิมวนก่อนวนก่อนวนก่อนวนโชว์ไปทิ้งวนโชว์ไปทิ้ง อ่ะ
นอนอยู่เห็นปะข้างกำแพงอ่ะ
อ่ะฮะอ่ะฮะ
ใช่ไหม เอามอไซค์
อยู่ในบ้านแล้ว
บ้านเห็ดบ้านเห็ด
สวนอยู่สวนอยู่สวนอยู่
ในป้อม
ชุบได้ชุบได้สวนให้อยู่สวนให้อยู่ เออ
ข้างกำแพง
พี่เดิน
เฮ้ยสวย
พี่เจอละหน้าพี่มี บอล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 มาดิครับมาดิครับ ไปไปไปกินไก่แล้วทรงเนี้ยตึง
คนวิ่งออกมาตัวนึงใช่ปะ
โดนอย่างนี้โดนอีก อย่างนี้โดนอีกแค่นั้นเอง มีอีกตัว
หลัง
อุ้ยเป๊ะ
เวอร์เวอร์
ตึงเกินอย่างเงี้ยตึงเกิน เฮ้ยรถมา เอาเลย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 ทิมได้ทิมได้ทิมได้น้องทิมได้ทิมได้ทิมได้เลย โอ้โหตึงว่ะ
ระเบิดนะอย่าเข้าไปนะระเบิดระเบิดระเบิด
ไปชุบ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 กลับมาของไปชุบ เห็นปะมีคนวิ่งอยู่ อ้าว อ้าวงี้ได้เล่นดิ น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง ตาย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  เฮ้ยเวอร์ ขับขับขับเดี๋ยวพี่เต้นไปขับไปขอขึ้นข้างหน้ารถก่อน
ขอบขอบขอบ
ทำไมมันขึ้นไม่ได้วะ ตัวตึงไปเหรอ
เออไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคันนู้นมีในบ้านนู้นเหมือนมีรถอยู่ เดี๋ยวพี่พาไปเอารถก่อนล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อย ฮะ
Surprise! Are you serious?
พี่เขามาจากไหน เฮ้ย buggy เข้าหลัง
Watch out! Watch out!
smoke ก่อน เอารถไปบังชุบได้พี่ smoke ไป
พี่เดาหลุมก่อนปะ
ได้ได้ อุ้ยโอ้โหมินิเออแม่งเคาะกูมาจากไหนชุบได้นะหลบละ หลุมตายปะโอเค
หลังตาย
ตาย
หลุมตายตายใช่ไหมเราวนเอานี่เราวนมา
พี่หลังตายหลังตาย
mark เหลืองพี่วนมา
ตายตาย
mark เหลืองพี่แล้วเดี๋ยวเราเราตีบ้านได้
โอเคเรา
น็อกหนึ่งบ้านน็อกหนึ่งไปเลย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 เองเข้าวงไปก่อนเลย เดี๋ยวให้เบอร์สี่ล้อมไปตีมันตีแม่งเลยห้าวหาญดีนะ เออสวยอ่ะรอแป๊บทีมให้เดี๋ยวทีมให้เดี๋ยวก่อน ไปไปทีมไปทีมไป เน็ตได้เน็ตได้เน็ตได้ เออเน็ตไปอีกห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ห้องเล็กห้องเล็ก
Enemies ahead!
เน็ตอีก น้องอีก เออ มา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 เดี๋ยวพี่รับเดี๋ยวพี่รับไปที่
เฮ้ย ตรงเราทำไรตก
เบอร์สามกดผิด นี่คือทีมหน้าใหม่ Pro League ซีซั่นหน้าสามคนนี้คือนักแข่ง
นักแข่ง
Pro League ซีซั่นหน้านะ
เอาไอ้เหี้ยมันนอนอยู่
โดนพีพีดักโชค อุ้ยเกือบตายเกือบตายบ้านเกือบตาย เฮ้ยตรงที่ไฟเลยตรงที่ไฟเลยถูกแล้วถูกแล้ว ล็อกหนึ่ง หลังอีกนิดนึง สวย
หมดพี่หมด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 เลย
เหลืองล่างเหลืองล่างสามสองสามสองเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ปั๊มน้ำปั๊มยารอนคนหนึ่งล็อกคนหนึ่งล็อกส่งสองทีมตามสูตรเบอร์สามล็อกนะเบอร์สามแบบขอบเป๊ะเป๊ะเป๊ะหัวเดี๋ยวพี่รอให้เห็นปะระเบียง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  โอ้ยมาดีเลยตอนนี้เนี่ย มันอยู่ใส
มันอยู่ขวา ไหนพี่
ถึงเวลาฮีโร่
โอ้โหกูแพ้หนึ่งหนึ่ง โอ้ยเหี้ยปวดหัว
หนึ่ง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 
หนึ่งหนึ่งหนึ่งลุยลุยลุย
หนึ่งหนึ่งเทลไหวเทล
หลังบ้าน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 มันน่าจะชูเพื่อนสองหนึ่งละ โอ้
มาดิมาดิเจ็บนะ
สวยวะ
ถ้าผมไม่ล่วงแสดงว่าหัวไม่ล้าน
อ่ะถูกต้องอะไรเนี่ย เฮ้ยได้ยินเสียงนี้ ชัดเลย ไม่เป็นไรสวยแล้วดีแล้วดีแล้วเอาใหม่เอาใหม่ reset
All we got is us. Whole team be incredible, we turns it up. Fuck us, don't know who to trust.